โอเคเราอยู่ที่งานว่าวนานาชาติแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอจัดแจงอุปกรณ์ผมก่อนสิอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ เยอะนะผมเก็บข้าวของผมก่อน เดี๋ยวจะพามาดูงาน ว่าวนานาชาติ เอ๊ะอะไรเนี่ย สัญญาณไม่รู้ดีหรือเปล่าสัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คนเยอะลมแรง ลมแรงมาก เสียงเราสู้ลมไม่ไหวดูบรรยากาศไปนะ มองหน้าจอไม่เห็นด้วย วันนี้วันแรกนะครับผมงานเทศกาลว่าวนานาชาติที่พัทยา ว่าวตัวใหญ่มากนะ สัญญาณอาจจะไม่ดีนะ โอ้ยมันสะบัดหาง บางแสนฝนตกไหมบางแสน ไม่ตกครับผม บางแสนวันนี้เรามาอยู่พัทยานะไม่ได้เปลี่ยนไอ้สติกเกอร์ เป็นไร นะ หาที่ทิ้งขยะกันนะ ผมดูหน้าจอไม่ค่อยเห็นเลยฮะวันนี้ แดดมันแรง ผมขอเดิน พาดูโดยที่ ฟังเสียงลมไปด้วยนะ ฉลามบุกมาก่อน ผมถ่ายกล้อง360องศามาด้วยเดี๋ยวจะเอาไปลงให้ดู ที่พัทยานะครับผมงานว่าวนานาชาติที่มีวิชา อะไรนะพ่อมด เทศกาลว่าวนานาชาตินะครับวันนี้วันแรกนะ ถึงวันที่2เดือนหน้านะ ที่พัทยากลางนะครับผม วันนี้วันแรกถึงวันที่2เดือนหน้า นี่ชอบตัวนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะนะ โอ้ดูฝั่งนู้น เพียบเลยจนไปถึงแถวแถว เซ็นทรัลนะ พัทยากลางจนไปถึงหน้าเซ็นทรัลนะครับผม อันนี้ลงจากพัทยากลางมานี่ก็เจอแถวนี้เลย มองหน้าจอไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็พาเดินดูไปก่อนนะ โอ้เพียบเลยนู่น จนไปถึงแถวหน้าเซ็นทรัล คลื่นแรงด้วยนะวันนี้จริงๆน้ำที่พัทยาก็เริ่มขุ่นแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าขยะมันไม่ได้มาตามท้องทะเลเยอะเหมือนที่บางแสน มีกี่วันถึงวันที่2เดือนหน้านะครับผมวันนี้วันแรกถึงวันที่2เดือนหน้า สวยครับผม ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผมมองไม่เห็นหน้าจอนะฮะ แดดมันแรง เดือนพอคอนี้น้ำจะเขียวไหมต้องรอลุ้นนะฮะต้องรอลุ้น ต้องรอลุ้นไป แต่ส่วนใหญ่คือช่วงหน้าฝนมันจะมาบ้างรอบสองรอบนะฮะ นี่เห็นไหม พัทยากลางมีสถานีรถไฟ ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ผมนั่งรถตู้มา มีถึงวันที่2เดือนหน้านะครับผม ที่นี่พัทยานะครับผม ไม่ได้แก้เดี๋ยวเราแก้นี้ก่อนดีกว่านะแก้สติกเกอร์มันเป็นบางแสนวันนี้อยู่ เรามาจากเพจบางแสนวันนี้นะฮะ อ่ะลบออกดีกว่าเพื่อความสับสน Sorry, I'm live on TikTok. Okay, don't worry. <laughs> I just walk and see. โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก ที่นี่พัทยานะ อันนี้หน้าฮิลตันแล้วนะครับผมนี่โอ้โหตัวนี้ บางแสนน้ำใสไหมครับช่วงนี้เริ่มไม่ใสแล้วนะครับผม โอเคพอดีเนี่ย น้ำคล้ายๆตรงนี้เลย แต่ตรงนี้จะดูสวยกว่าหน่อยนึงบางแสนจะเริ่มขุ่นแล้ว แต่พอดีผมมากับเพื่อนนะครับเดี๋ยวผม ไปคุยกับเพื่อนดีกว่านะฮะอันนี้ไลฟ์มาให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่านะ bye bye เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ ไปแล้วนะ สวัสดีครับคุณโมจิโมจิ เพิ่งมาเราจะไปแล้วนะ เนี่ยปิดตรงไหน